นะครับ
ตอนนี้
ต่อไป
เริ่มมีการใช้จริงบ้างหรือยังครับในส่วนนี้
ตอนนี้ดำเนินการจะทดสอบครับใช้จริงแต่ว่าก็ได้ทดสอบกับห้องแลบที่ซีเกตมาสร้างที่นี่นะครับซีเกตมีห้องแลบที่สร้างที่นี่อยู่หลายห้องนะครับก็สี่ห้องเนี่ยก็จะอยู่ที่วิทยาลัยนวัตกรรมแล้วก็ห้องนี้ก็เป็นห้องที่อยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับก็จะมีพื้นที่ซีเกตนำมาให้เป็นพื้นยางที่เหมือนกับของซีเกตนะครับมีเครื่องจักรที่ซีเกตมาวางซึ่งตอนนี้ทดสอบกับการวิ่งที่ห้องแลบที่มี
ครับ
environment คล้ายซีเกตแล้วครับก็ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ ครับ
เห็นว่าในส่วนที่ใช้ระบบเซ็นเซอร์เข้ามานี้ระยะทางของเซ็นเซอร์ที่มันใช้เนี่ย มีระยะทางไกลแค่ไหนครับ
ตอนนี้ประมาณสามสิบเมตรนะครับ
สามสิบเมตรเลยเหรอครับ
ครับแต่แต่เราจริงๆเราใช้ไม่ถึงแต่ประเด็นคือว่า สามสิบเมตรที่ยิงไปนะครับถ้ามันสะท้อนหรือมันเจอสิ่งกีดขวางเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นแผนที่ให้ นะครับความสามารถสามสิบเมตรนี้ก็จะเป็นข้อข้อจำกัดอันหนึ่งแต่ว่าก็คงสามสิบเมตรน่าจะเพียงพอแล้วครับ
ครับผมและท่านหลายคนอาจจะเห็นว่าเจ้าเครื่องนี้นะครับมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากเรามาพูดมาถึงกันขนาดนี้แล้วอยากจะเห็นวิธีการสาธิตแล้วว่าเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีความน่าสนใจแล้วก็การทำงานนั้นจะเจ๋งจริงอย่างที่อาจารย์พูดจริงหรือเปล่านะครับไปชมการสาธิตกันครับ
ครับ
ครับผมและในตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์นะครับอธิบายในส่วนของขั้นตอนในการทำงานของเจ้าหุ่นยนต์ AIV ตัวนี้นะครับว่ามีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างครับผมเชิญเลยครับอาจารย์ครับ
ครับจริงๆหุ่นยนต์ AIV นะครับจะมีการทำงานก็คือตัดสินใจอยู่บนตัวหุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแต่ว่าจะส่งค่าต่างๆกลับมาที่
ครับผม
station เพื่อง่ายต่อการสั่งใหม่หรือ control หรือทำในอนาคตในการวาง
อืม
path นะครับ
ครับ
พัฒนาระบบที่พัฒนาขึ้นเนี่ยครับในทีมวิจัยก็พัฒนาจาก Open Source ที่เรียกว่า อาร์ โอ เอส นะครับแล้วก็สามเขียนตำแหน่งขึ้นมาเป็นลักษณะกราฟิกแล้วก็กำหนดจุดใน map นะครับจะเห็นว่านี่คือแผนที่
ครับ
และจะเห็นว่าจะมีการเคลื่อนที่อยู่นะครับก็คือคนที่เคลื่อนที่อยู่นะครับเซ็นเซอร์จะจับมาตลอดเวลา
อืม
นะครับแล้วมาแสดงผลที่นี่นะครับเป็นสีแดงๆนะครับส่วน map อันนี้ก็คือ map แผนที่ที่สร้างขึ้นมาแล้วในอดีตนะครับแล้วหุ่นยนต์ก็จะรู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนในการอัปเดตเป็นแบบเรียลไทม์ก็คือตามเวลาจริงณเวลานี้หุ่นยนต์ก็อัปเดตเรื่อยๆว่าตัวเองอยู่ที่ไหนนะครับ
อ๋อ ครับ
จากนั้นก็จะวางแผนการวิ่งได้นะครับโดยผ่านระบบ Wi-Fi ที่อยู่ที่นี่นะครับส่วน Wi-Fi นี้ก็จะเป็นตัว Wi-Fi ทั่วไปนะครับที่จะใช้ในบริษัท Seagate ได้นะครับ
ครับผม
ครับในส่วนของหน้าจอในการแสดงผลเนี่ยนะครับก็จะมีตำแหน่งที่เราอยากจะให้หุ่นยนต์ไปนะครับก็คือเราจะเขียนโปรแกรมลักษณะว่าเป็น x กับ y นะครับ x กับ y ตัวนี้ก็เป็น target ที่จะวิ่ง แต่ว่าถามว่ารู้ได้ไง x กับ y นี้ก็คือเราจะมาดูจาก map แผนที่ ซึ่งก็จะมีตัวเลขบอกอยู่ด้านล่างนะครับถ้าเราเอาเมาส์ไปคลิกตำแหน่งไหนเนี่ยมันก็จะขึ้นตัวเลขด้านล่าง
อืม
แต่ในการผลิตจริงๆเนี่ยเราจะต้องบอกเป็นตัวเลขเพื่อจะดู accuracy ว่าจริงๆ แล้วมันห่างกันกี่เซน เพราะใช้เมาส์เนี่ยมันก็ดูด้วยตานะครับแต่ถ้าเก่าเป็นตัวเลขมันก็จะออกมาเป็น
อ๋อ
accuracy ได้ เราจะทดสอบหุ่นยนต์ได้ง่ายนะครับแล้วก็สร้างลักษณะของการกรอกแผนที่กรอกตำแหน่งที่อยากให้หุ่นยนต์ไปเนี่ยในรูปของตัวเลขแล้วก็คอลัมน์
ครับ
ตอนนี้เรากำหนดไว้ประมาณ หก จุดนะครับเป็นเลขตามที่เห็นในตามพื้นก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เมื่อเรา
อืม
สั่งหุ่นยนต์เนี่ยหุ่นยนต์ก็จะวิ่งไปตามตำแหน่งนั้น
ครับ
แล้วก็สามารถหลบหลีกบางส่วนได้นะครับ ส่วนในการสั่งด้วยเมาส์หรือว่าคลิกเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเอ่อ accurate นัก แต่มันก็จะได้ระดับหนึ่ง เช่นเรามองด้วยตาเปล่าว่าพื้นที่นี้ว่าง อยากให้หุ่นยนต์ไปอยู่ตรงนั้นเราก็คลิกได้นะครับ การสั่งก็สั่งได้ สอง ส่วนครับ
ครับผมในส่วนนี้มีการทดลองอ่ากำหนดในเหมือนกับเป็นสถานที่จริงในส่วนนี้เคยมีการทดลองในส่วนนี้ด้วยไหมครับ
ตอนนี้เราทดลองเพื่อส่งงานที่บริษัท Seagate นะครับทดลองในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
ครับ
เราทดสอบ environment ใกล้เคียงกันแต่ที่ห้องแลบที่ Seagate มาตั้งขึ้นเนี่ยนะครับ
ครับ
เราทดสอบแล้วหุ่นยนต์เราจะอยู่ที่บวกลบประมาณ สี่ เซนนะครับซึ่งตาม requirement คือ
อืม
ห้า เซน
ครับ
นะครับ ในแผนต่อไปคือเราจะยกหุ่นยนต์นี้ไปลองที่ส่วนหนึ่งของ Seagate เป็น part drive นะครับที่วางแผนกันไว้นะครับ
ครับ
ซึ่งไม่อาจจะเป็นวันเดือนหน้าหรือเดือนนี้นะครับ
ครับผม
ก็อยู่ในขั้นตอนที่จะ test ให้ให้เรียบร้อยก่อนครับ
ครับผมในส่วนนี้ไปดูที่เจ้าตัวเครื่องเลยนะครับว่ามีความน่าสนใจขนาดไหนนะครับไปดูวิธีการทำงานของเจ้าตัวเครื่องกันก่อนเลยครับ